คุณผู้ชมครับ ถ้าคู่ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐคือคามาลา แฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตกับโดนัลด์ ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน ทรัมป์ก็จะไม่สามารถโจมตีเกี่ยวกับอายุและความเฉียบคมได้อีก ไม่เช่นนั้นก็อาจจะย้อนศรกลับไปที่ตัวทรัมป์เองนะครับ เพราะทรัมป์ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้นำที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนประสบการณ์ในการทำงานของแฮร์ริสก็เติบโตมาในสายงานของอัยการก้าวเข้าสู่การเมืองระดับประเทศในฐานะสวและรองประธานาธิบดี ขณะที่ทรัมป์เข้าสู่สนามการเมืองจากการคว้าชัยชนะได้นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเพียง สี่ ปี และตอนนี้กำลังเผชิญกับคดีความทางกฎหมายอย่างน้อยๆ สี่ คดีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมองว่าการแข่งขันระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ในครั้งนี้ ถือเป็นการแข่งขันระหว่าง former prosecutor กับ convicted felon หรือว่าการแข่งขันกันระหว่างอดีตอัยการกับผู้กระทำความผิดทางอาญาในปัจจุบันนั่นเองครับ ประสบการณ์การทำงานอัยการถือว่าเป็นจุดแข็งในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ขณะที่จุดอ่อนของแฮร์ริส ก็คือความไม่ชัดเจนในวิสัยทัศน์และผลงานของเธอครับ นอกจากนี้ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการแก้ปัญหาผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายบริเวณพรมแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโก จนได้ฉายาจากบรรดาสมาชิกพรรครีพับลิกันว่า Border Czar หรือพระเจ้าซาร์แห่งชายแดนด้วย ประเด็นนี้เป็นจุดอ่อนของแฮร์ริสที่น่าจะถูกหยิบขึ้นมาโจมตีบนเวทีปราศรัยหาเสียงของทรัมป์ด้วยนะครับ เนื่องจากปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็น่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันไม่น้อยทีเดียว แล้วสมาชิกพรรคเดโมแครตกลุ่มผู้สนับสนุนเขาคิดอย่างไร ประธานกลุ่มคนไทยอเมริกันเดโมแครตในรัฐแคลิฟอร์เนีย มองว่าปากท้องของประชาชนก็เป็นสิ่งที่ผู้แทนของพรรคเดโมแครตควรจะให้ความสำคัญเช่นเดียวกันครับ
My concern as a, as an American citizen, not just a Thai American, but as an American, is economic security. Mm. Uh, I am concerned that the Democratic nominee, whoever that will be, will not address the economic concerns. I, I worry that they will focus too much on like social issues and not take care of the economic issues of all Americans. Mm. And the Democratic Party needs to be more progressive. They need to be more economically progressive because right now people are economically suffering a lot. Um, we may have racism here. There may be lots of problems with racism and discrimination, but that's only because people are not economically doing well.
สำหรับตัวเต็งชิงตำแหน่งคู่หูรองประธานาธิบดีหรือว่า running mate ถูกจับตามองเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อแรกก็คือ Gretchen Whitmer ผู้ว่าการรัฐมิชิแกนอยู่ในรายชื่อของบรรดาตัวเต็งด้วยครับ ถ้าแฮร์ริสเลือกวิทเมอร์ก็จะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตที่เป็นผู้หญิงคู่แรกในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกัน ขณะที่แอนดี้ บีเชียผู้ว่าการรัฐเคนทักกี้คนนี้ก็มีประวัติที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะสามารถครองเก้าอี้ผู้ว่าในรัฐสีแดง ซึ่งก็คือรัฐที่เป็นฐานเสียงของพรรครีพับลิกันได้นะครับ ส่วนผู้ว่าการรัฐอีก สาม คนและรัฐมนตรีคมนาคมในภาพนี้ก็อยู่ในรายชื่อตัวเต็งเช่นกัน หลังจากทั้งหมดหันมาสนับสนุนแฮร์ริสในสนามเลือกตั้งใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับ ส่วนผู้แทนของพรรครีพับลิกันชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนาทีเฉียดตายบนเวทีปราศรัยหลังจากถูกลอบสังหารในรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
They wanted to put me on a stretcher, and I said, I'm not going on a stretcher, because I just felt it was the ear, and there was a lot of blood coming.
โดยสสพรรครีพับลิกันจากรัฐแอริโซนาและอดีตพลแม่น ปืนในหน่วยซิลขึ้นไปสำรวจ
Had Secret Service or anybody had sniper teams up there,
หลังคาอาคารที่โทมัส แมทธิวครุกส์ใช้
this guy wouldn't have made it
เป็นจุดก่อเหตุลอบยิงด้วยนะครับ
um, five feet of this roof.
นอกจากนี้ก็ ยังให้ความเห็นถึงช่องโหว่ของมาตรการ
Um, he would have been taken out. Behind me, you see
รักษาความปลอดภัย
the windows.
จนทำให้ทรัมป์ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ด้านผู้อำนวยการหน่วยตำรวจลับได้ขึ้น ให้การต่อคณะกรรมาธิการของสภา
Today's witness, Secret Service Director Kimberly
คองเกรส ยอมรับว่าหน่วยตำรวจลับล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากความพยายามในการลอบสังหารอดีต
Before July thirteenth,
ผู้นำสหรัฐ
had the Trump detail requested additional resources?
ถือเป็น ความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของหน่วยนี้
Fired immediately.
ไปฟัง
Go back to guard Garrido.
บางช่วงบางตอน
Chairman, I yield back.
ในการไต่สวนกันครับ
Have you talked to the counter sniper who took the shot that took out the bad guy?
Yes, I have.
And can you tell us about that conversation?
I would not want to reveal conversations that I've had with my employees.
But that's exactly the kind of information the American people want to know. American people who pay your salary.
See something that said, take a look at what happened.
แต่ผู้อำนวยการตำรวจลับไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบแม้ว่าสสจากพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันจะเรียกร้องให้เธอลาออกก็ตามครับ